สวัสดีจ้าพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน คลิปนี้สิมาเฮ็ดอีหยังวะติ คลิปนี้จะมาเฮ็ดอาหารเจ้าแมวอ้วนทั้งสามนะจ๊ะ นี่เด้อ ปลาซิวพี่น้อง ปลาซิว ลูกๆอยู่บ้านข่อยเพิ่นมักกินจ้ะ ปลาซิว ปลาเล็กปลาน้อยแบบนี้ เนี่ย เพิ่นมักจ้ะ ก็เลยสิมาหมกหม้อ หมกหม้อให้เพิ่น บ่ปรุงเครื่องอีหยังเด้อพี่น้องนี่ บ่ปรุงเครื่องอีหยังเลยจ้ะ บ่ใส่อีหยัง แต่ว่าสิใส่อยู่อย่างหนึ่ง ใส่ใบแมงลัก <laughs> ใส่ใบแมงลักลงไป ดับกลิ่นคาวจักหน่อยจ้ะ เพิ่นมักกินอยู่เฮือน เพิ่นมักกินแบบนี้จ้ะ บางเทื่อเพิ่นกินหัวอาหารหลายเพิ่นก็เบื่อแหมจ้ะ ก็เปลี่ยนเป็นปลาซิว ปลาเล็กปลาน้อย เอาไปหมกให้เพิ่น เติมน้ำลงไปจักหน่อย เครื่องปรุงอย่างอื่นบ่ใส่จ้ะ ว่าบ่ใส่ ใส่ยอดแมงลักไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาน้ำมาเติม เติมน้ำไปจักหน่อยพี่น้อง เติมน้ำไปแล้วเราก็ไปตั้งไฟอ่อนๆจ้ะ ตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำสิแห้ง เดี๋ยวสิพาเฮ็ดพาเบิ่งนะจ้ะ น้ำเริ่มแห้งแล้วจ้ะพี่น้อง เริ่มแห้งเริ่มบก เดี๋ยวปล่อยให้น้ำแห้งกว่านี้จักหน่อยก็ใช้ได้แล้วจ้ะ กลิ่นหอมดีดีพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่ <laughs> สุกแล้วจ้าพี่น้อง หอมหอม คนก็กินได้ คนก็กินได้ เด็กก็กินดี อะไรคะ อันนี้แมวข้างบ้าน เฮ้ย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  อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา มันฮ้อนอยู่ แมวคนข้างบ้านพี่น้อง <laughs> แมวข้างบ้านได้กินปลา แมวคนข้างบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งให้ เดี๋ยวแบ่งให้ มันฮ้อนอยู่ สิกินได้จั่งใด เดี๋ยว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 แบ่งให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยเนาะ <laughs> แมวคนข้างบ้านพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ร้อนร้อนร้อน ได้กินแล่นจิ้วมาเลย บ่แม่นแมวข่อยเด้อพี่น้อง แมวเขาเจ้า แต่ว่าก็สิแบ่งให้เพิ่นนำ เหลือโตน เอา เอาหั่นนะ เอา เอา กินได้บ่น้อ น้อ ฮ้อน ฮ้อน กินได้บ่ลูก หึ ฮ้อนเด้นั่น ฮ้อนเด้นั่นเธอ ฮ้อน ฮ้อน เพิ่นมักมาขอกินนั่นกินนี่พี่น้อง บ่แม่นแมวข่อยดอกจ้า แมวเพิ่น ได้กินแนวกินเพิ่นสิแล่นจิ้วมาก่อนเลย เวลาเพิ่นหิวเพิ่นก็มักมาขอนั่นขอนี่กิน เอา มันฮ้อนกินได้บ่ล่ะน้อ กินได้บ่ลูก เฮ็ดแล้วใหม่ๆเนาะ กินได้จั่งใดบัดนี้ เหลือนี่ก็สิเอาไปไว้ให้ไอ้หมูอ้วน ให้ไอ้หมูอ้วนทั้งสาม เอาหั่นน่ะให้กิน ก็เหลือโตน มาก็เอาให้พี่น้อง เหลือโตน มันหิว เอาให้กิน กินแล้วล่ะ พัดลมเป่า แมวมักพี่น้อง <laughs> ปลาซิวนี่ ปลาเล็กปลาน้อยนี่ แคลเซียมสูง เอา หันให้กิน เอา จั่งใดอะ จั่งใดกะจั่งใด จั่งใด อิ่มแล้วบ่ อิ่มไป อิ่มแล้วติ เพิ่นน่ะ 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 โอ้ย อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ หือ แมวเขาไม่ใช่แมวเรา <laughs> แมวเขาไม่ใช่แมวเรา แต่หนูชอบอ้อน เวลาหนูหิวหนูอ้อน หนูอยากกินหนูก็มาอ้อนกินค่ะ หือ นะ แมวคนข้างบ้าน เอิ้นน่ะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ หมกปลาซิวแซ่บบ่ แซ่บ โอ้ย แซ่บบ่ลูกหล่ะ <laughs> แซ่บก็มากินใหม่เด้อหมู่รุ่นเด้อ แม่นหยังลูก หือ เอา อุ้ย โอ้โห มาหงายปังงางใส่กล้องคักแท้บัดทีนี้อีแม่ หงายปังงางใส่กล้องคักแท้ลูก <laughs> ไปอยู่กับแม่บ่ หึ ไปอยู่กับแม่บ่ อยู่กับแม่ไหม ไปอยู่กับแม่ไหม ไปอยู่กับแม่บ่ลูก หึ ไปอยู่กับแม่เหมียวบ่ ไปบ่คะ <laughs> พุ่นน่ะ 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 ขี้อ้อนจังเลยเนี่ย ขี้อ้อนจังเลยเราอะ หึ พุ่นน่ะ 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 โอ้ย <laughs> บายบาย บายบาย บายบายนะคะ หนูบายบายแล้วนะคะ หนูมาเยี่ยมแม่เหมียว หนูมาเล่น หนูมาขอของกินแม่เหมียวเฉยๆ <laughs> พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ <laughs> เอา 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 ขี้อ้อนจังเลยนะเราอะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ <laughs> หมั่นเขี้ยว หมั่นไส้ เดี๋ยว เดี๋ยว เถิบไปก่อน เดี๋ยว ถ่าก่อน ถึงตาแมวอ้วนแล้ว เอา เอา เอานี่ ของแซ่บของนัวมาแล้ว ของแซ่บของนัว เอา เอา อยู่คนละมุม คนละมุม <laughs> อิ่มแล้ว อิ่มแล้วหลับได้ อิ่มแล้วก็นอนพุ้นนะ โอ้โห ตาเหลือกม่านม่าน สลบแล้ว กินอิ่มแล้วก็สลบ สลบสไล <laughs> ทำไมหนูทำหน้าดุจังเลยลูก หึ เวียดหน้าดุแท้ลูก โอ้ย ทำหน้าดุจังเลย เอ้า เพิ่นนะ หึ อิ่มแล้วนอนได้ เอ้า อิหยังตับดังอะ ยุงสิกัดดังบ่ หึ ไปแล้วครับ จบคลิปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แมวอ้วนด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แมวอ้วนด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายได้แล้ว ยกมือขึ้นบ๊ายบาย ยกมือบ๊ายบายยัง เสย ไม่ไหวแล้วแม่ ง่วงแล้วแม่ นอนแล้วแม่ อิ่มแล้ว โอ้ย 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 พุงปิ้นเลยครับ พุงปิ้นเลยครับ ฮะ คืออยู่ดอก ท่านพญา เอา เอา ไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ เลยจ้าเด้อ